สวัสดีค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมแสดงละครรักเร่ บทประพันธ์สุดคลาสสิกของโสภาคสุวรรณที่หลายคนรอคอยค่ะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมพิธีบวงสรวงละครรักเร่ที่สถานีโทรทัศน์4กองทัพบกช่อง 7 ค่ะ โดยมีเหล่านักแสดงนำอาทิอ๋อมอรรคพันธ์แพนเค้กเขมนิจ อัษฎาพานิชกุลและหม่อมหลวงสราลีกิติยากรผู้ผลิตละครในนามบริษัทฮันนี่แอนด์เฟรนด์เอนเตอร์เทนเมนต์พร้อมด้วยมารุตสาโรวาทผู้กำกับละครคุณสายสัมพันธ์ฉัตรพลรักน้องสาวโสภาคสุวรรณผู้ประพันธ์รวมถึงนายเอนโนโดรเฟนิกเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยและนายอดิศักดิ์ ภาณุพงศ์อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำออสเตรียค่ะ จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานสัมภาษณ์พิเศษอย่างใกล้ชิดพร้อมทีมผู้ผลิตและทีมนักแสดงค่ะ
เริ่มได้บทละครมาก็เริ่มอ่านบท ก็จะต้องเล่นกับคุณแพนเค้ก มากๆ แล้วก็เนี่ย ตัวเล็กๆนี่บทต้องเล่นด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าในบทนี้จะร้องไห้กันหรือเปล่าเนี่ย ว่าไงคะวันนี้ไม่ได้เอาของเล่นมาให้นะคะเราต้องรู้จักกันด้วยของเล่นหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ คนสวยอาพร้อมจิตนี่ก็ จะดูแล หลาน แล้วก็ลูกของหลาน ได้ดูบ้างทางช่อง 7เพราะส่วนใหญ่คุณแพนเค้กเล่นแล้วก็ดูเธอเดินแบบด้วย
มีโอกาสได้เดินแฟชั่นโชว์หน้าพระพักตร์ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ก็จะพยายามเต็มที่ค่ะ ก็ได้ดูบทคร่าวๆแล้วเมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับทางพี่ต้อด้วยค่ะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงมีรับสั่งกับคุณโสภาคสุวรรณซึ่งอยู่สหรัฐอเมริกาทางโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ คุณโสภาคสบายดีคะ พวกหญิงเลยดีใจเพราะว่าอ่านหนังสือของคุณโสภาคเป็นประจำนะคะแบบ เกือบทุกเรื่องที่คุณโสภาคเขียนนะคะพวกหญิงก็ได้อ่าน แล้วก็พระองค์พาท่านก็โปรดด้วยเรื่องรักเร่นี่ท่านอ่านหลายรอบมากรักเร่นี่ก็ เกี่ยวกับเรื่องของ ประเทศออสเตรียต่างๆประเพณีวัฒนธรรมเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผู้หญิงก็ต้องขอฝากตัวด้วยนะคะเพราะว่า ก็ ไม่ได้เล่นละครอย่างนี้มานานแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นแต่เคยเล่น แต่นานแล้วก็อาจจะเลือนๆบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยว ต้องสะกิดต่อมกันหน่อย แล้วก็ฝากตัวกับน้องๆด้วย บอกไม่ต้องเกรงนะ เพราะว่าคุณทูกับคุณสรพงษ์อ่ะไม่กลัว เคยเล่นด้วยกันแล้ว
ชิดจอรอดูคืนนี้มีความน่ารักของนักแสดงตัวน้อยให้ได้ชมกันต่อ เบื้องหลังสนุกของละครรักเร่ยังมีให้ชมอย่างจุใจในข่าวบันเทิงช่วงต่างๆนะคะ
และนี่คือ 7 หมายเลขผู้ได้รับคะแนนโหวต Photogenic Model สูงสุดประจำวันนี้ค่ะ กลับมาติดตามเส้นทางบันเทิงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ